เพื่อนๆเคยเห็นแมงมุมใกล้ๆแบบนี้ไหมคะ
เพราะแมงมุมเป็นสัตว์ที่มีอันตราย เพื่อนๆอย่าจับแมงมุมมาทำการทดลองเองนะคะ แต่แมงมุมตัวนี้เนี่ยเราได้รับคำแนะนำมาจากผู้เชี่ยวชาญแถมยังอยู่ในตู้แบบนี้ด้วย ปลอดภัยหายห่วงค่ะ
เพื่อนๆรู้จักแมงมุมกันดีแค่ไหน รู้หรือเปล่าว่าตาของมันเนี่ยอยู่ที่ส่วนหัว มีอยู่ถึง8ตาด้วยกันนะคะ มาดูภาพขยายกันดีกว่าค่ะ
ซึ่งลักษณะทิศทางการมองเห็นของมันเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่ง นั่นก็คือ ตรงปลายสุดของลำตัวส่วนท้องด้านล่างค่ะ จะมีต่อมผลิตใยอยู่
ที่ไหนมีแมงมุมเราก็มักจะเห็นใยแมงมุมด้วยเสมอ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าใยแมงมุมเนี่ยค่ะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
และการทดลองของเราในวันนี้เกี่ยวข้องกับใยแมงมุมค่ะ โดยเราจะนำใยแมงมุมจริงๆมาทำการทดลองกัน เมื่อได้ใยแมงมุมมาแล้ว เราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันค่ะ ต้องใช้เครื่องชั่งที่มีความละเอียดสูงด้วยนะคะ
วัดเลยน้องนิว โอ้ ขนาดเครื่องชั่งความละเอียดสูงยังไม่สามารถที่จะวัดน้ำหนักของใยแมงมุมได้เลยค่ะ มันเบามากเลยค่ะเพื่อนๆ
ต่อไปเราจะเอาคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมาแขวนไว้กับใยแมงมุมค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องชั่งน้ำหนักก่อน
ชั่งเลย จับมานะ คลิปหนีบกระดาษมีน้ำหนัก 0.7 กรัมค่ะ และเดี๋ยวพี่นัทเนี่ยจะเอาคลิปหนีบกระดาษตัวนี้มาแขวนไว้กับใยแมงมุม เราจะแขวนไปเรื่อยๆจนกว่าใยแมงมุมจะขาดค่ะ จำนวนคลิปหนีบกระดาษก่อนที่ใยแมงมุมจะขาดคือ 138 ตัว คิดเป็นน้ำหนัก 96.6 กรัมค่ะ
โอ้โห ถึงใยแมงมุมจะดูบอบบาง และมีน้ำหนักเบาเนี่ย แต่กลับเหนียวทนทาน รับน้ำหนักได้มากขนาดนี้เลยนะเนี่ย
มหัศจรรย์จริงๆค่ะ ว่าไหม
ใยของแมงมุมนั้นประกอบด้วยโปรตีนชื่อว่าไฟโบอินอยู่มากกว่า50%และในใยแมงมุมเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งจะประกอบไปด้วยเส้นใยโปรตีนหลายๆเส้นมารวมตัวกันทำให้มันมีความแข็งแกร่งเหนียวและยืดหยุ่นได้ดี ในน้ำหนักที่เท่ากันใยแมงมุมจะมีความแข็งแรงมากกว่าเหล็กถึง5เท่าเลยทีเดียว ทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดสร้างใยแมงมุมสังเคราะห์ที่มีชื่อว่าไบโอสตีลขึ้นมาโดยไบโอสตีลนี้จะผลิตมาจากเทคนิคการเพาะเลี้ยงเซลล์ของยีนที่ได้จากแมงมุม ไม่ต้องใช้สารพิษในการผลิตทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้เส้นใยที่แข็งแรงเหนียวและขาดยากขึ้นครับ ประโยชน์ของใยแมงมุมสังเคราะห์นั้นคาดว่าสามารถนำมาใช้ผลิตวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เย็บหลอดเลือด แผ่นปิดแผล กาวไหมละลายหรือแม้แต่เส้นเอ็นเทียม หรืออาจจะมีการนำไปทำเป็นเสื้อเกราะอ่อนกันกระสุนได้เลยทีเดียว
แมงมุมเนี่ยมีการใช้งานเส้นใยทั้งหมด 7 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ
ใช้ในการสร้างรัง
ใช้ในการผสมพันธุ์
ใช้ในการสร้างรังไข่
ใช้ในการลอยตัว
ใช้ในการมัดห่อเหยื่อ
ใช้เป็นตะข่าย
แล้วก็ใช้ดักจับแมลงค่ะ หุยเจ๋งมากเลยว่าไหมคะมิน่าล่ะเขาถึงมีการทำหนังเรื่องไอ้แมงมุมสไปเดอร์แมนมา
ทำไมอะ
ก็เขาใช้นิ้วเนี้ยยิงออกไปปุ๊บยายแมงมุมก็โผล่มาเสร็จแล้วก็ห้อยตัวไปตึกโน้นโยนตัวไปตึกนี้หุยพลิ้วมากเลยนะมิวปิ้ว
โหก็นึกว่าเกี่ยวอะไร